เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะที่บอกไว้ในช่วงที่แล้วว่าเรามา B-sa-B แล้วนอกจากได้ความหอมแล้วเนี่ยได้ความปลอดภัยด้วยเพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นออร์แกนิกอย่างตัวนี้ที่ได้ลองเป็นตัว tester ไปเป็นช็อกโกแลตตัวนี้สามารถทานได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับทานได้ครับ
เนี่ยจริงๆทานมารอบนึงนะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามีรสชาติอะไรนะอย่าคิดว่านั่นอร่อยอยู่นะคะ
มันไม่ได้มีรสชาติครับ
แต่แค่จะลองให้ดูว่าอ๋อมันมันทานได้จริงๆนะอย่างเงี้ยก็จืดๆแต่ว่าทานแล้วไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเพราะว่ามันทำจากถั่วเหลืองอะครับ
อือหือ
ก็เหมือนทานเต้าหู้
โอเคข้างในนี้ก็คือ
แต่รสชาติไม่เหมือนเต้าหู้นะ
ไม่เหมือนค่ะรสรสชาติมันจืดอะนึกอะไรไม่ออก
จืดจืดจืดครับใช่
อันนี้เป็น soy หรือว่าเป็นถั่วเหลืองนั่นเองตัวนี้
ใช่เป็นถั่วเหลือง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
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 soy wax เอ้ย soy wax ตัวมันทำมาจากถั่วเหลืองแล้วสกัดเป็นยังไงเป็นน้ำมันหรือว่าเป็นยังไงคะ
ใช่ใช่ครับ
น้ำมันถั่วเหลือง
ใช่เป็นรูปแบบหนึ่งของน้ำมันถั่วเหลืองใช่
เป็นอย่างนั้นเอาเป็นรูปแบบเป็นของน้ำมันถั่วเหลือง
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วนอกจากตัวนี้ข้างในบอกแล้วว่าแม้แต่ตัวก้านของเขาอะก้านพวกเนี้ย
อ่าใช่ครับอันนี้ตัวไส้เทียนนะครับ
ค่ะไส้เทียนนี่ก็
ตัวไส้เทียนเราทำจากปกติแล้วไส้เทียนทุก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 ที่ทำจาก cotton หมดแต่ว่าความต่างของเราคือว่าเราไม่ได้ฟอกขาว
อือหือ
แล้วก็ไส้เทียนตัวนี้เรานำเข้าจากเยอรมนีเพราะว่าอ่าไม่มีใครทำไส้เทียนที่ไม่ฟอก
แล้วไม่ฟอกมันจะไม่ทำปฏิกิริยาที่มัน
จริงๆมันไม่มันมันไม่ได้ฟอกสีมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากทำให้ไส้เทียนเป็นสีขาวมันไม่ได้ไม่มีความแตกต่างครับแต่ว่าการฟอกสีมันก็เพิ่มสารเคมีโดยที่ไม่จำเป็นเข้าไปเพียงแค่อยากให้มองดูแล้วว่าไส้เทียนเป็นสีขาวสวย
อืม อ๋อแต่นี่มันก็ไม่ได้ดำอะไรนะ
แต่ว่า มันไม่ได้ดำครับมันจะออกเอ่อสีน้ำตาลเล็กๆเอ่อแล้วก็ไส้เทียนในอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยเขาต้องเคลือบตะกั่วด้วย
อือหือ อ๋อ
อันนี้เอ่อส่วนใหญ่จะไม่มีจะค่อยจะไม่ค่อยมีใครรู้
อือหือ
เพราะว่าในกระบวนการผลิตในโรงงานเนี่ย
ค่ะ
อ่าการที่จะทำให้ไส้เทียนมันตั้งตรงอะครับ
อือหือ
เขาจะต้องเคลือบก็คือเขาเคลือบตะกั่ว
แล้วอันนี้ที่มันไม่ตั้งตรงเพราะเราไม่ได้เคลือบตะกั่ว
เราไม่ได้เคลือบตะกั่ว
อ่าฮะอันนี้เป็นคำแนะนำจากคุณโจนัสเหรอคะที่แบบว่าเราเรารู้เรื่องของการทำเครื่องหอมการทำออร์แกนิกก็เลยแนะนำมาทางนี้
จริงๆอะมาก่อนนะครับผมไม่ได้โฟกัสเป็นออร์แกนิกเลย
อ่าฮะ
แต่ B-sa-B ของซัพพลายเออร์ของของ B-sa-B คุณนิโคลัสอันนี้เป็นคนชอบออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ๋อคุณนิโคลัสที่เป็น
คุณนิโคลัส
ที่เป็นจุดเริ่มต้นวีซาบีอือหือ
ซัพพลายเออร์ใช่ครับใช่ครับคุณนิโคลัสโฟกัสออร์แกนิกมาก
ค่ะ
มาก่อนอ่ะผมพูดตรงๆผมไม่ได้ชอบเลยเพราะว่ามันขวดรีไซเคิลอ่ะผมดูมันอืมดูมัน
อืม
อ๋อก็ดูของ
มันแล้วแต่ความชอบ
ใช่ใช่แต่ตอนนี้ผมเข้าใจมี
อือหือ
reason มี reason แล้วก็เวลา
อืม
recycle ขวดเพราะว่าอันนี้มัน example อันนี้มาจากขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
นี่คุณผู้ชมขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ รีไซเคิลด้วยการตัดหัวของเขาออกไป
ใช้ตัดปาก
ตัดเลเซอร์ครับ
ใช้เลเซอร์ตัดตัวปากขวดออก
ค่ะ อือหือ ก็คือ
ก็ไม่มีใครทราบ
ไม่มีใครตอน
แต่ไม่บอก
ลูกค้าไม่ได้
แรกบอกเอ็มร้อย
ลูกค้าลูกค้าไม่รู้
บอกลูกค้าก็ไม่รู้
ไม่บอกแนนก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> เพราะมันมัน
<laughs> ดูสวยมาก
ดูสวย มันดู high มันดู
ใช่
high-end อ่ะจริงๆแล้ว
ดู high-end ใช่
นะคะ
ใช่
เออพวกนี้มีอีก คุณผู้ชมต้องไม่รู้ว่ามันคืออะไรล่ะ นั่นนะคะสีเขียวๆนั้นคุณโจนัส
นี่ใช่ไหมครับ
เฉลยเลยค่ะ
อันนี้มาจากขวดเฮเนเก้นนะครับ
มันคืออะไร ขวดไฮเนเก้นก็คือขวดเบียร์ที่เราดื่มกันนี่แหละ
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้เราก็ใช้เลเซอร์ตัดเหมือนกันครับ
นี่เลเซอร์ตัดที่นี่
ใช่ แล้วก็เราก็เอ่อขัดทรายให้กลายเป็นให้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 กลายเป็น frost เวลาจุดเทียนสีก็สวยขึ้นดู
ค่ะ
warm ขึ้น
อืม
แล้วก็อันนี้เป็น outdoor
ค่ะ วาง outdoor
ใช่
ใช่ เราก็ทำให้ขอบมัน
ใช่
อืม
สูงมันก็จะกันลม แต่ว่าเราตัด
ร้านอาหาร restaurant อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่เราก็ทำกลิ่น lemongrass กลิ่นตะไคร้กันยุงอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ลูกค้าเวลาจัดปาร์ตี้นอกบ้านเนี่ยก็เอาไปจุดก็ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์ด้วย
มันกันลมแล้วก็เราตัดตรงนี้เพื่อให้ง่ายเวลาจุดเทียนก็ยื่นมือไป
ถ้าพูดถึงธรรมชาติตอนนี้แนนมองถึงความเป็น B-sa-B แล้วล่ะ เห็นภาพแล้ว
ใช่
B-sa-B มาจากคำว่า
วาบิซาบิครับ
วาบิซาบี
วาบิซาบิเนี่ยเป็นเอ่อเป็นแนวคิดของทางญี่ปุ่นจากอดีตที่เขามีมุมมองในการมองถึงเรื่องความสวยงามแตกต่างจากชาติอื่นๆวาบิซาบิเนี่ยเขามองถึงความสวยงามจากธรรมชาติ
ค่ะ
สิ่งที่ถูกกระสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากธรรมชาติที่หลาย
อืม
ๆ คนมองว่าไม่เห็นสวยเลย แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขามีมุมมองที่แตกต่างออกไปว่าเอ่อความสวยงามที่ถูกธรรมชาติสร้างขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงาม อย่างเช่นผมจะอธิบายให้ให้ฟังคร่าวๆอย่างเช่นว่าเหมือนกับเรามีกระป๋องหนึ่งใบ
ค่ะ
กระป๋องผลิตจากโรงงาน
อือฮึ
สวยเลยไม่มีไม่มีบุบไม่มีเบี้ยว
ค่ะ
ไม่มีไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นเอ่อคนปกติคนทั่วไปจะบอกอ๋ออันเนี้ย perfect สวย
อือฮึ
แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขามองว่าวาบิซาบิเนี่ยเราเอากระป๋องใบเนี้ยไปทิ้งไว้ในไว้ในป่า
ความเป็นวาบิซาบีอืม
ยี่สิบ ปี
อือฮึ
มนนกัดก่อนมันเกิดสนิม
สนิม
มันมีมอสเกาะ
อืม
มันมันมันมีมันมีสิ่งที่ถูกกระทำขึ้นจากธรรมชาติ
อืม
แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้น
อืม
เขามองว่าตรงนั้นคือความสวยงาม แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นคอนเซปต์ของเรา เราก็เลยเปลี่ยนจากคอนเซปต์ตัวเนี้ยมามองว่าเราอยากทำอะไรที่ถูกทำขึ้นจากธรรมชาติ แล้วมันเป็นความสวยงาม
อืม
แล้วก็ถูกถูกสร้างขึ้นจากธรรมชาติ มันก็เลยกลายมาเป็นคอนเซปต์ว่าทุกอย่างเราอยากพยายามดึงทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุด มันก็มีทั้งออร์แกนิก
อืม
ทั้งองค์ประกอบของมันอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างตัว product เราก็พยายามทำให้ในกระบวนการผลิตทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่มีพลาสติก
พลาสติกเอาแล้วตรงที่แปะไว้ด้านหน้า
เนี่ยครับ อย่างผมให้ดูตัวนี้ก็ได้
เอ้านี่ไม่ใช่พลาสติกเหรอคะ
ตัวนี้คุณแนนลองจับดูเหมือนพลาสติกไหม
เหมือนค่ะ แต่
มันไม่ใช่พลาสติกครับ ตัวเนี้ย
แต่มันไม่ใช่เหรอคะ
เป็นเป็นเป็น เป็นข้าวโพด ทำมาจากข้าวโพด
อ๋อเนี่ยเคยไปคุยกับโรงงานหนึ่งเขาบอกว่าตอนนี้กำลังมีแนวคิดใหม่สำหรับคนที่ทำธุรกิจเป็นธรรมชาติ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะต้องไม่เอาพลาสติก
ใช่ ไม่เอาพลาสติก
ก็เป็นตัวนี้ทำมาจากข้าวโพด
ใช่ ใช่เป็นเขาเรียก cornstarch อะครับ
contrast อ๋อ
cornstarch อ่าถูกผลิตเนี่ยองค์ประกอบหลักทำมาจากข้าวโพด
อืม
เขาเหมือนกับสารที่คล้ายกับพลาสติกแต่ว่าไม่ใช่พลาสติกมันย่อยสลายได้
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็ทุกอย่างที่มองเหมือนพลาสติกในร้านเนี่ยทำจากตัวนี้หมดไม่มีพลาสติก
อืม อืม
ใช่แล้วกระดาษที่ใช้ทุกทุกอันใน packaging ครับกระดาษที่ใช้ทั้งหมด
ค่ะ คือ
ทำมาจากกระดาษรีไซเคิล
รีไซเคิลทั้งหมด
เป็นกระดาษที่ผ่านกระบวนการรีไซเคิลมาทั้งหมด
อันนี้ reuse ถูกไหมคะ
อันนี้ reuse
อ่าฮะ
อันนี้ recycle packaging packaging ที่ใช้ทั้งหมดกระดาษทั้งหมดที่ใช้เป็น
อืม
recycle paper แล้วก็หมึกที่เราใช้เนี่ยทำจากเป็นหมึกถั่วเหลืองเหมือนกัน
หมึกที่เขียนไว้ด้านหน้าเนี่ยนะคะทั้งหมดเป็นหมึกถั่วเหลือง
ใช่ทั้งหมดทุกอย่าง เคมไม่มีเคมีไม่มีสารเคมีไม่ใช่หมึกเคมีเป็นหมึกที่ที่ผลิตจากถั่วเหลือง
ทั้งหมดนี้ก็คือความตั้งใจที่อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนไทยบ้าง เพราะคนต่างประเทศได้ใช้ก่อนหน้าเราไปแล้ว
ใช่แล้วเราใช่ใช่หลายปีครับแต่ว่าเราอยากให้อยากให้
หลายปีเลย อืม
อยากให้คนคนคนหลายๆคนที่กำลังมองหา product ที่ผมรู้ว่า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 คนไทยหลายๆคนเนี่ยต้องการใส่ใจกับเรื่องธรรมชาติกับเรื่องสุขภาพแล้วก็มองหา product แบบเนี้ยมานาน
ค่ะ
เราก็อยากจะทำเติมเต็มตรงจุดนั้นให้เขาได้จริงๆโดยที่เอ่อ
อืม
โดยที่เขาได้ได้รู้สึกว่าโอเค อันนี้แหละคือผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเขาแล้วที่เขามองหามาเราก็มันเป็นความต่างในธุรกิจเราก็มันเป็นความตั้งใจของเราที่อยากทำอย่างนั้นให้กับให้ให้กับ ให้ให้กับทุกๆคนเนี่ยครับ
สร้างความแตกต่างได้ด้วย แล้วก็ทำให้ธุรกิจนี้มีจุดเด่น
ใช่
มี story พอมี story มันก็สามารถสร้าง
ใช่
value added ได้
ใช่
เป็นมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของคุณ
ใช่
อันนี้เป็นแนวคิดสำหรับนักธุรกิจ แต่แนวคิดสำหรับคนที่ใช้สินค้าทั่วไปพูดถูกมาก
ใช่
เดี๋ยวนี้คนเราหันมาสนใจเรื่องของ healthy เรื่องสุขภาพมาก
ครับ
ใช่
ขึ้น มาสนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อม รักโลกใบนี้มากยิ่งขึ้น
ใช่
พอโลกเขาเริ่มจะสะท้อนกลับมาแล้วถึงความร้อน
ใช่ ใช่
ถึงฝนที่มันอะไรต่างๆนานาที่
ใช่
ฤดูกาลมันแปลกมาก
เปลี่ยนเปลี่ยนไป
เดี๋ยวนี้คืองงมากๆอ่ะ ตอนนี้เราก็เลยตอบสนองความต้องการของลูกค้า เรื่องของธรรมชาติ
ใช่
natural เข้าใจแล้วว่าเป็นจุดเด่นที่ดีมาก
ครับผม
คราวนี้เรื่องของกลิ่นก็ต้องเป็นตัวชูโรงเหมือนกัน กลิ่นของที่นี่มีประมาณกี่กลิ่นได้ล่ะคะ
ใช่ ยี่สิบยี่สิบกว่ากลิ่นครับผมแล้วเราก็
ยี่สิบกว่า
อืม
ทำกลิ่นใหม่ๆมาตลอดเราก็เพราะว่าเราเอ่อ เราทำงานเรามีทีมที่ใกล้ชิดมากกับอ่าห้องแลบจากฝรั่งเศสนะครับ
ค่ะ
ที่จะคอยผลิตกลิ่นให้เรา อ่า
อืม
คุณโจนัสเองก็เป็นคนเป็นคนที่พัฒนากลิ่นร่วมกับทางห้องแลบ เราจะมีการคิดธีมมีการคิดถึงเอ่ออะไรที่เป็นเทรนด์ เอ่ออะไรที่เหมาะเราก็จะมีอย่างเช่น summer ควรจะเป็นกลิ่นแบบไหน
อ่ะ
เอ่อ winter เป็นกลิ่นแบบไหนเรามีหมดเราก็ทำกลิ่นออกมาใหม่ๆเพราะว่าเราก็มีฐานลูกค้าที่ต้องการกลิ่นใหม่ๆตลอด
อืม อย่างนี้เมืองไทยไม่ summer ตลอดเลยเหรอคะ
เราก็ไม่สิครับมันต้องมันก็ต้องมีเหมือนกับอ่าคริสต์มาสอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอารมณ์
อ๋อเป็น feel ตามนั้นไป
เป็น feel ตามนั้น
ต้องมี feeling ของคริสต์มาส
ก็ต้องมี feeling ของคริสต์มาสเราก็จะทำกลิ่นที่มันคล้ายๆกับคริสต์มาสขึ้นมาให้กับลูกค้าก็จะเป็นกลิ่นของช่วง
อื ม
winter กลิ่นของช่วง
อันนั้นคือเป็นแลบจากต่างประเทศเลย
ใช่
อันนั้นก็คือได้รับการรองรับต่างๆมาตรฐาน
ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นห้องแลบจากประเทศฝรั่งเศสครับผม เขาก็พัฒนากลิ่นร่วมกับเรา
อ่า
ก็คุณโจนัสก็จะ เอ่อทดลองกลิ่นทดลองนำกลิ่นที่พัฒนาขึ้นมามาร่วมกันก็เอามาใช้แล้วก็เอ่อดูถึงองค์ประกอบหลายๆอย่างแล้วเราก็ก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับเดือนสองเดือนกว่าที่เราจะ สามารถเลือกกลิ่นออกมาได้ในกระบวนการทำแล้วก็อันนี้แต่ว่ามันก็จะมีกลิ่นหลักๆที่ลูกค้าชอบอยู่แล้วก็จะมี
อืม หลักๆอาอาแนนอยากทราบว่าพฤติกรรมของคนไทยอะตอนนี้เขาชอบกลิ่นยังไงคะกลิ่นมาตรฐานหรือชอบกลิ่นอะไรใหม่
เอ่อ หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชอบกลิ่นกลิ่นก็จะมีกลิ่นมาตรฐานหลักๆหลายๆกลิ่นวานิลาเอยแคนตาลูปเอ่อพวกผลไม้ดอกไม้เขาก็จะชอบนะครับ
ๆอ่าฮะ วานิลาแน่นอนเลย อ่าฮะ อือฮึ คืออันนี้จะเป็นตัว tester ของทางร้านใช่ปะคะ
แต่ ใช่ตัวนี้เป็นกลิ่นที่เราพัฒนาขึ้น
อือฮึ
อันนี้อาจจะแปลกนิดนึง
อันนี้คืออะไรใบ มะเขือเทศ
ใบมะเขือเทศชื่อกลิ่น Tomato Leaf ใช่
ใบมะเขือเทศ เขาบอกว่าคุณสมบัติพอดีคุณปิงเนี่ยเขาได้บอกนันมาว่าคุณแนนรู้ไหมว่า
ครับผม
living room ก็ต้องมีกลิ่นหนึ่งห้องนอน bedroom มีกลิ่นหนึ่งต่าง่ๆนานาและกลิ่นนี้เหมาะกับห้องครัวเห็นบอกไว้
ใช ใช่ครับ Tomato Leaf เหมาะกับห้องครัว เพราะว่า
อืม
มันเป็นกลิ่นใบมะเขือเทศแล้วก็กลิ่นตัวเนี้ยมันจะเขียวๆหน่อยมันช่วยดับกลิ่นมันช่วยดับกลิ่นได้ดี
อืม
ใช่
อืม
ลูกค้าหลายๆคนจริงๆแล้วลูกค้าที่ซื้อไปเขาเป็นคนมาบอกเราว่าเขาไปไว้ในห้องครัวแล้วเขารู้สึกมันช่วยดับกลิ่นได้รู้สึกดี
และที่นี่มีเหมือนพนักงานแต่ละแต่ละท่านที่คอยแบบแนะนำ
ใช่ ใช่ครับ
กลิ่นนี้เหมาะกับอะไรกลิ่นนี้เป็น่ยังไง
ใช ใช่อ่า
อ้อ
ไอ้อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่ที่ผมคิดว่าเป็นจุดสำคัญสำหรับธุรกิจ เอ่อ พนักงานของเราเนี่ยเราไม่ได้มองเขาว่าเป็นพนักงานขาย
ค่ะ
เรามองเป็นผู้แนะนำสินค้า
อืม
เป็นเหมือนคนที่คุณสามารถถามเขาได้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวกลิ่น คุณเดินเข้ามาไม่รู้จะซื้ออะไรดี
อืม
แค่บอกบอกให้เขาฟังว่าเนี่ยเหมือนกับชอบกินแบบนี้อยากซื้อของขวัญให้ให้ให้ใคร
อืม
ผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่เขาชอบอะไรงานอดิเรกคืออะไรอ่า เขาจะไปเอาไปใช้ที่ไหน
อืม
อ่าเราก็จะแนะนำกลิ่นเราก็จะพยายามคุยแล้วก็เราก็จะคุยถึงว่ากลิ่นแบบนี้ดียังไงใช้ที่ไหนแล้วก็ควรจะเป็นรูปแบบยังไงมันเหมือนกับ
อืม
เอ่อเรามองเหมือนกับว่า เอ่อพนักงานภายในร้านของเราคือผู้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับกลิ่นที่ ที่ที่ลูกค้าสามารถมั่นใจได้แล้วก็เชื่อถือได้ว่าเขาได้รับการ train มาอย่างดีแล้วก็มีความรู้ในเรื่องกลิ่นสามารถแนะนำกลิ่นให้กับทุกคนได้เพราะว่าเราจุดหนึ่ง ที่สำคัญสำหรับธุรกิจก็คือ ลูกค้าทุกคนต้องมาเจอกับพนักงานในร้าน
อืม
แล้วก็สิ่งที่เราอยากให้ลูกค้ารู้สึกกับพนักงานของเราคือรู้สึกเหมือนเขาเป็นเพื่อน เราก็รู้สึกว่าเป็นเพื่อนที่ที่ที่เชื่อใจได้ว่าจะแนะจะให้คำแนะนำดีๆกับกับเขาตลอด
ค่ะ
เราก็ พยายามทำตรงนั้นออกมา แล้วก็เอ่อ
อืม
train พนักงานทุกคนให้มีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทุกตัวแล้วก็เข้าใจถึงกลิ่น
อืม
เข้าใจถึงวิธีการใช้ทุกๆอย่าง อันนั้นก็เป็นจุดสำคัญอย่างหนึ่งครับ
จุดเด่นอีกจุดหนึ่ง
เป็นจุดเด่นของเรา
แล้วก็ยังมีอีกคือที่นี่คือหนึ่งชั่วโมงนะไม่ทราบว่าจะดึงเอาไอเดียของทั้งสองคนนี้หมดไหมเพราะเยอะมากจริงๆมี
ครับ เยอะมากครับ
Customize Mail
ใช่ เรามี Customize Mail
อีก
มี
ด้วย
มีอีกอ่ะคุณผู้ชม
ใช่ เนื่องจาก ก็เนื่องจาก ข้อดีของคนไทย
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นโชคดีมากของคนไทย แต่ว่า ลูกค้าจะจะไม่ค่อยรู้ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบริษัทเป็นบริษัทคนไทย
อือหือ
อ่าบริษัทอยู่ในเมืองไทย
จดทะเบียนด้วยด้วยด้วยของ
ทุก
ที่นี่
ไทยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ของไทยอยู่ที่นี่ ทุกอย่างผลิตที่นี่
อือหือ
มันทำให้เราสามารถทำอย่างหนึ่งพิเศษได้สำหรับคนไทยประเทศอื่นทำไม่ได้ลูกค้าประเทศอื่นเราทำไม่ได้ นั่นก็คือเราสามารถผลิตกลิ่นให้กับลูกค้า Exclusive ได้
อ่า
ก็จะมีอย่างเช่นโรงแรมเอ่อบ้านร้านอาหารหลาย ๆ ที่เอิ่มคุณแอนจะอาจจะเคยได้ยินว่า กลิ่นเนี่ย เป็นเครื่องมือในการเอ่อ พี อาร์ อย่างหนึ่ง
อืม
แล้วก็
รูปรสเสียงเนี่ยครบอยู่แล้ว
เสียง ใช่มีเอ่ออย่างโฆษณาก็จะมีธีมมีเพลงของแต่ละแบรนด์ก็จะเล่นแต่เพลงเพลงซ้ำๆซ้ำๆมีเพลงของตัวเอง
อืม
มีรูปแบบร้านของตัวเอง
ค่ะ
แบบมีตัวแบรนด์ที่เป็นลักษณะของตัวเอง แต่ว่าหลาย ๆ แบรนด์ลืมนึกนึกนึกไปว่ามีกลิ่น
อืม
มีกลิ่นที่ทุกๆคนเดินผ่านแล้วจำได้ว่าเออมันคือกลิ่น มันคือกลิ่นของร้านนี้นี่
อ่าฮะอ่าฮะ
นั่นนั่นนั่นคืออีกเครื่องมือหนึ่งแล้วมันก็ทำให้ อ่า
เป็นจุดที่เรา
เป็นจุดที่เราทำตรงนี้ขึ้นมา
ทำตรงนี้ขึ้นมา
เราก็เริ่มจากเนี่ยครับ มีลูกค้า walk in แล้วก็บอกว่าอ๋อสนใจอยากจะได้กลิ่น เอาไปไว้ในบริษัท สนใจอยากจะได้กลิ่น เอาไปไว้ในโรงแรม กลิ่นเอาไปไว้ในบ้าน
อืม
แล้วเราก็มีความพร้อมที่เมืองไทยที่เราจะทำให้กับลูกค้าตรงนั้นได้
ค่ะ
เราก็เลยผลิตกลิ่นขึ้นมาให้คนไทย มีหลายอย่างครับ
อือฮึ
เอ่องานแต่งงาน ทำของชำร่วยบริษัทอะไรอย่างเงี้ย ก็มี มีที่เขาเข้ามาคุยเพราะอยากทำกลิ่นพิเศษขึ้นมา
เรามีคนเพียงพอที่จะรองรับในเรื่องของการทำ
ใช่เรามีคนเดียวเพราะผมบอกว่าทีมทีมของเราอยู่ที่เมืองไทย
ทีมอยู่ที่เมืองไทยซึ่งกำลังจะมีออฟฟิศที่เมืองไทยที่สีลมเหรอคะ
ใช่ ใช่ออฟฟิศเรามีที่ที่ที่ทองหล่อครับมีที่ทองหล่อทองหล่อซอยสิบครับผม
อ่าฮะ อ๋อเป็นออฟฟิศของนี่เลยเป็นโฮมออฟฟิศที่นี่
ใช่เป็นออฟฟิศ เป็นเป็นใช่เป็นออฟฟิศที่นี่ครับที่ตึกโอโอโอใช่ไหม ใช่แล้วก็เราจะมีเอ่อ
อ๋อ
โรงงานด้วยที่นี่
จะมีโรงงานที่เมืองไทยเหรอคะ
โรงงานมีอยู่แล้วที่เมืองไทย
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คนต่างประเทศได้ใช้ก็คงจะภูมิใจนะ
มาจากที่นี่ครับใช่ว่ามาจากเมืองไทยแต่
มันมันคือวัตถุดิบแล้วก็ความรู้สึกของคนไทย
ใช่ ใช่
มีอีกที่เป็นเรื่องของคนไทยอีก
ครับ
คือช่วยกลุ่มแม่บ้านเหรอคะ
ใช่
อ่ามีไม้ไผ่พวกนี้ก็ไม่ได้ไปตัดจากป่าไปทำลายป่าไม่ได้ทำแบบนั้น
ใช่ ใช่เอ่อไม้ที่ใช้ที่ใช้ในร้านเราทั้งหมดเนี่ยไม่มีไม่มีไม้ไม่มีไม้ที่ที่ที่มาจากป่าเราทุกอย่างทุกอย่างที่เราใช้ต้องต้อง
อือฮึ
track กลับไปได้ว่ามาจากไหนแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมาจากฟาร์มไม้ไผ่มีฟาร์มอยู่ในที่ภาคเหนือก็จะมีคนคนเอ่อชาวบ้านในภาคเหนือเนี่ยปลูกปลูกต้นไผ่เพื่อส่งให้เรา
อันนี้เป็นฟาร์ม อือฮึ ค่ะ
โดยเฉพาะเราก็จะช่วยเหลือเขา
โอ้ ค่ะ
เอ่อจะมีเทียนตัวนี้เป็นเทียนกะลา
อ่าฮะ
ตัวเนี้ยคนไทยมอง simple แต่ว่าที่เมืองนอกขายดีมาก
กะลามะพร้าวแน่นอน
ใช่ exotic ตัวเนี้ยความแปลกคือลอยน้ำได้ด้วย
อยู่ในอ่างน้ำ
ใช่อยู่ในอ่างน้ำแล้วจุดลอยในอ่างน้ำมีลูกค้าซื้อไปใช้งานเนี่ยครับ pool party เอาไปจุดแล้วก็ลอยในอ่างน้ำ
เออ อือฮึ
ใช่ ตัวกะลามะพร้าวเราก็เราก็เป็นช่วยแม่บ้านเหมือนกัน
เป็นสร้างรายได้ให้กับแม่บ้าน
ใช่ใช่ก็คือเขาก็จะเก็บอ่าคัดแบ่งเกรดแล้วก็ส่งมาให้เราอันนี้ก็คือเราช่วยเราช่วยหลายๆอย่าง
ค่ะ อือฮึ
อันไหนที่เราช่วยได้เราก็อยากช่วยเพราะว่าอ่าคอนเซปต์หนึ่งของเราเราก็อยากทำให้ทุกอย่างเราก็แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ handmade เทียนทำแต่ละอันก็ต้องใช้ใช้มือ
ใช้ handmade ในการทำ
handmade เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราไม่ได้ใช้เอ่อเคลือบตะกั่วมันเทียนมันก็ต้องมีการจับแล้วก็ต้องมี
อืม
อ่าผูกผูกตัวไส้ทุกอย่าง
อ่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่ากว่าจะมาเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์หนึ่งชิ้นเนี่ยทางผู้ผลิตเขาก็ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเพราะ
ใช่
แต่ละที่นี่มาจากหลากหลายมาจากตะวันตกมาจากยุโรปมาจากตะวันออกมาจากเมืองไทยของเราเอง
ใช่
มันรวบรวมกว่าจะได้เป็นแต่ละชิ้นแต่ละอันประดิษฐ์ประดอยสร้างสรรค์กันขึ้นมาเรียกว่าเราที่เป็นผู้บริโภคหรือผู้ซื้อเนี่ยเป็นความโชคดีของเรามากๆที่จะได้ใช้สินค้าแบบนี้แล้วก็เป็นของที่เกิดขึ้นจากเมืองไทยด้วยเป็นความภูมิใจของเราชาวไทย
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ ใช่จะมีเอ่อผมคิดว่าถ้าเกิดคนไทยที่ไปเมืองนอกไปเจอ
นะคะ
product ก็อาจจะไม่ไม่ทราบเลยด้วยซ้ำว่าเป็นของที่ผลิตจากเมืองไทย
ต่อไปนี้ถ้าเห็นก็อมยิ้มได้เลยนะว่าเนี่ยแหละฝีมือคนไทยทำเอง
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แต่นอกจากนั้นค่ะที่นี่เดี๋ยวจะมีเรื่องราวของแฟรนไชส์เกิดขึ้นด้วยใครที่อาจจะไม่ได้มีไอเดียทางด้านนี้แต่ว่าอยากจะทำธุรกิจทางด้านนี้ที่นี่ก็ reserve ให้ด้วยสำหรับแฟรนไชส์แล้วก็จะมีเรื่องราวของชีวิตทั้งสองท่านอีกเล็กน้อยมาฝากกันทิ้งท้ายรายการในวันนี้ค่ะจะย้ายลงไปที่ร้านอาหารญี่ปุ่นทาเดมะที่เราเคยไปสัมภาษณ์คุณบอยเจ้าของร้านจำได้ไหมคะเดี๋ยวจะไปนั่งพูดคุยกันตรงนั้นดีกว่าจะได้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง
ครับผม
นะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะ